สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่วงของคดีที่อยากเล่าครับ เมื่อวานเนี่ยพี่แฮมเพิ่งไปงานทอล์กโชว์ใหญ่ของน้องชายพี่แฮมมาครับ นั่นก็คือน้องฟาโร The Common Thread นั่นเอง แล้วก็ฟาโรคนนี้เก่งมากๆครับ จัดงาน The Common Talk Fly to Freedom เนาะ ซึ่งพี่แฮมเนี่ยก็ไปร่วมงาน แล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยไปร่วมงานกันเยอะมากๆ วันนั้นพี่แฮมมีโอกาสได้เจอกับเพื่อนๆแฟนรายการพี่แฮมครับ ได้ถ่ายรูปด้วยกันเนี่ยหลายคนมากๆ หลายๆคนเนี่ยพี่แฮมก็เห็นว่า เออ เหมือนพยายามมองหน้าแล้วก็เอ๊ะใช่พี่แฮมหรือเปล่า พี่แฮมก็ยิ้มให้ครับ เราก็เลยแบบได้ถ่ายรูปกัน ได้แจกลายเซ็นกันนะครับ ยังไงต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยเนาะที่ไปงานของฟาโรห์ แล้วก็ยังไม่ลืมพี่แฮมนะครับ ยังเห็นพี่แฮมแล้วก็แวะมาทักทายกัน แวะมาถ่ายรูป รวมถึงเพื่อนๆที่ร่วมเล่นกิจกรรมนะครับ ได้รับบัตรของพี่แฮมไปด้วยอีกสิบรางวัลเนาะ ยังไม่ได้เจอทุกคนทั้งสิบคน เพราะว่าคนเยอะมากจริงๆ ตอนที่พี่แฮมจะเดินไปเข้าห้องน้ำนี่กว่าจะถึงห้องน้ำนี่ก็เรียกว่าสาหัสเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ยังไงพี่แฮมดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาเจอกัน ไว้รอบหน้าเนาะ ไม่รู้ว่าใครจะจัดงานอะไรอีก เดี๋ยวถ้าเกิดไปแล้วเพื่อนๆเจอพี่แฮมเนี่ยไม่ต้องเกรงใจครับ พูดตรงนี้เลยว่าเรียกพี่แฮมได้เลย ไม่ว่าตอนนั้นพี่แฮมจะทำอะไรอยู่ พี่แฮมจะหันไปยิ้ม แล้วก็ถ่ายรูปกับทุกคนอย่างแน่นอน สัญญาไว้ตรงนี้เลยนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับ จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟครับ เป็นเรื่องราวละเอียดอ่อนแล้วก็เกี่ยวกับความเชื่อด้วย ดังนั้นพี่แฮมต้องพูดแล้วก็เตือนเหมือนเดิมเลยว่า ผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเอง แล้วมาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเรา แล้วก็คนที่เรารัก น้องๆอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีตอนนี้ฟังได้นะครับ ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่มันรุนแรงมากหนำซ้ำเนี่ยพี่แอมยังอยากให้ฟังด้วย เพราะว่ามันก็เป็นความรู้ เราได้เรียนรู้ในวัฒนธรรม แล้วก็ความเชื่อของคนที่อยู่อีกมุมหนึ่งของโลก พี่แอมเชื่อว่ามันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจเขา พอเวลาเราดูข่าวเนี่ยเราก็จะได้มีความรู้นะว่า เอ๊ะ ทำไมเรื่องราวของคนในประเทศนั้นๆเนี่ยถึงมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นได้ เอาละถ้าเกิดพร้อมกันแล้วครับ มาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่า เรื่องราวนี้เราต้องย้อนกลับไปไม่นานมากครับ ก็คือเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในปี สองพัน สิบหก โดยต้องเริ่มต้นจากชายชาวปากีสถานคนหนึ่งที่เขามีชื่อว่าวาซีอาเมดครับ อาเมดคนนี้เนี่ยเขามาจากหมู่บ้านเล็กๆในเมืองที่ชื่อว่าเมืองจัมปู จังหวัดปัญจาบ ประเทศปากีสถานนั่นเอง ก่อนที่ต่อมาเนี่ยเขาจะได้ตกลงปลงใจเนาะ แล้วก็แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าจันนัทบีบี โดยทั้งคู่เนี่ยก็เรียกว่าแต่งงานแล้วก็เหมือนจดทะเบียนเป็นภรรยาตามกฎหมายเลยเนาะ สิ่งที่อาเมดเนี่ยเขาหวังมาตลอดจากการแต่งงานคืออะไรรู้ไหมครับ สิ่งที่เขาคาดหวังมากที่สุดก็คือลูก และต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ลูกธรรมดา แต่สิ่งที่อาเมดต้องการเนี่ยคือลูกชายเท่านั้นครับ อาเมดก็เฝ้ารอเลยเนาะ เฝ้าฝันอยากจะมีลูกชายเป็นของตัวเอง ไม่นานนักภรรยาของเขาจันนัทเนี่ยก็ตั้งครรภ์ อาเมดก็โหดีใจมากๆครับ เฝ้ารอมานานที่จะได้เจอลูกชายของเขาสักที แต่แล้วครับ ปรากฏว่าบุตรที่จันนัทเนี่ยได้ให้กำเนิดออกมา เป็นบุตรสาวครับเพื่อนๆ เป็นลูกสาวตัวน้อย สิ่งนี้ทำให้อาเมดเนี่ยโหผิดหวังมากๆครับ เพราะว่าเขาเนี่ยอยากได้ลูกชายสุดๆ แต่อาเมดก็ไม่ยอมแพ้เนาะ เขาก็พยายามต่อไป ไม่นานนักในปีถัดมา จันนัทภรรยาของเขาเนี่ยก็ตั้งครรภ์อีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้เนี่ยอาเมดก็โหตั้งหน้าตั้งตารอเลยเนาะ แล้วก็วาดฝันเลยว่าคนนี้ต้องเป็นลูกชายแน่นอน เนี่ยเดี๋ยวเขาจะได้เจอหน้าลูกชายที่เขาเฝ้าฝันถึงสักที แต่แล้วครับ ลูกคนที่สองของเขาก็กลายเป็นลูกสาวอีกเช่นเคย สิ่งนี้ได้สร้างความผิดหวังซ้ำสองให้กับตัวอาเมดเป็นอย่างมากครับ เขารู้สึกว่าทำไมนะ ทำไมถึงไม่ได้ลูกชายสักที แล้วเขาก็เริ่มคิดว่า เอ๊ะ หรือจริงๆแล้วมันจะมีปัญหาบางอย่างที่เขามองข้ามไป พอเขามาคิดตรึกตรองดูเนี่ย เขาก็พบว่า หรือว่าปัญหาเนี่ยมันอาจจะเกิดจากตัวจันนัทภรรยาของเขาครับ คืออาเมดเนี่ยเขาคิดว่าจันนัทเนี่ยภรรยาของเขาน่าจะมีความผิดปกติหรือความบกพร่องบางอย่างทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างลูกชายให้กับเขาได้ ดังนั้นพออาเมดคิดแบบนี้เนาะวิธีการแก้ไขของเขามันก็เลยผิดเพี้ยนไปหมดครับ สิ่งที่เขาคิดและมองว่ามันเป็นวิธีการแก้ไขก็คือ การหาเมียใหม่ไปเลยครับ การหาภรรยาคนใหม่ไปเลย คืออาเมดเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่รอละ ไม่รอจันนัทจะให้ลูกชายละ เขาเริ่มมองหาภรรยาคนใหม่ ที่เขาจะได้แต่งงานใหม่ แล้วภรรยาคนใหม่เนี่ยจะได้มีลูกชายให้กับเขาสักที คือต้องบอกเพื่อนๆว่าในบางพื้นที่นะครับ พี่แฮมย้ำว่าบางพื้นที่ของประเทศปากีสถาน ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับลูกชายอยู่มากๆเลยครับ คือมีความเชื่อที่ว่า บ้านใดก็ตามเนี่ยที่มีลูกชายเนี่ยมันเป็นการเหมือนครอบครัวนั้นจะมีเกียรตินะครับเป็นเกียรติต่อวงตระกูลครอบครัวไหนที่มีลูกชายก็จะได้รับการเคารพนับหน้าถือตาในสังคมรวมไปถึงตัวลูกชายคนนี้เมื่อเติบโตขึ้นเนี่ยความเป็นชายในสังคมนั้นๆก็จะแบบเหมือนได้เปรียบมีสิทธิพิเศษเรียกว่าเป็นใหญ่กว่าเพศหญิงเยอะมากๆครับเรียกว่าผู้หญิงเนี่ยเทียบกันไม่ได้เลยก็ว่าได้ดังนั้นทำให้หลายๆครอบครัวเนี่ยเขาอยากได้ลูกชายมากๆไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามและอาเมดเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับคือต่อให้เขาเนี่ยต้องทิ้งภรรยาไปแล้วก็แต่งงานใหม่เนี่ยเขาก็จะทำหากมันทำให้เขาเนี่ยได้ลูกชายตามที่คาดหวัง อาเมดก็พยายามมองหาหญิงสาวเนาะต้องเป็นหญิงสาวโสดที่พร้อมจะแต่งงานใหม่แล้วก็มาเป็นแม่ของลูกชายในอนาคตของเขาให้ได้จนกระทั่งอาเมดเนี่ยได้พบกับหญิงสาวคนใหม่จริงๆครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าซาบิล คือซาบิลเนี่ยเป็นหญิงสาวที่อยู่ในระแวกเดียวกันเนาะกับอาเมดนั่นแหละแต่ว่าซาบิลเนี่ยเป็นผู้หญิงโสดก็จริงครับเพื่อนๆแต่ว่าเธอเคยผ่านการแต่งงานเคยผ่านการหย่าร้างมาก่อนและเธอก็มีลูกติดมาด้วยหนึ่งคนอายุสิบสองปีโดยตัวซาบิลเนี่ยเธออาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่แก่ชราครับแล้วก็ยังต้องดูแลน้องชายของตัวเองอีกหนึ่งคน คือต้องบอกว่าซาบิลเนี่ยมีอาชีวิตที่ยากลำบากมากๆเลยเนาะเธอแทบจะเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวนะครับคือลูกติดของเธอนี่ก็เป็นลูกสาวเนาะอายุสิบสองปีคือสิบสองปีเนี่ยก็ยังออกไปทำงานที่ไหนไม่ได้เนาะดีมาก็อาจจะช่วยทำงานบ้านดูแลผู้ใหญ่ในบ้าน ส่วนพ่อของซาบิลเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงครับลุกเหินไปไหนไม่ได้เลยต้องนอนอยู่บนเตียงตลอดเวลาในขณะที่คุณแม่ของซาบิลเนี่ยก็เป็นผู้พิการครับแล้วก็หารายได้โดยการออกไปเป็นขอทานตามหมู่บ้าน ในขณะที่น้องชายของเธอคือเธอมีน้องชายด้วยเนาะน้องชายของเธอเนี่ยมีชื่อว่าโมฮัมเหม็ดรามซานครับคือต้องบอกว่ารามซานคนนี้ก็ไม่ใช่เป็นน้องชายที่สมบูรณ์แบบอะไรแต่ว่าเขาเนี่ยมีความบกพร่องทางพัฒนาการนะครับแล้วก็เขายังเป็นใบ้ด้วยก็คือพูดไม่ได้นั่นเองดังนั้นต่อให้รามซานเนี่ยอายุถึงสามสิบหกปีแล้วแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะออกไปทำงานทำการอะไรได้เลยครับอย่างไรก็ตามอาเมดเนี่ยไม่ได้มองครอบครัวของซาบิลเลยว่าจะเป็นยังไงเขามองว่าตัวซาบิลนี่แหละคือหญิงสาวที่พระเจ้ากำหนดเอาไว้ให้เขา เขาเนี่ยเฝ้าอธิษฐานทุกวันเลยเนาะว่าอยากจะได้หญิงสาวที่ดีที่จะมาเป็นคุณแม่ที่ให้ลูกชายกับเขาได้ และเขาก็คิดว่าซาบิลเนี่ยคือคำตอบที่เขาได้รับจากพระเจ้าครับ พอได้เป้าหมายมาแล้วอาเมดก็ตรงไปเลยเนาะตรงไปหาซาบิลที่บ้านเลยพูดคุยแค่เพียงเล็กน้อยครับเขาก็ทำการขอซาบิลแต่งงานแทบจะในทันทีโดยที่ไม่ได้สนใจอะไรเลยปรากฏว่าตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ของซาบิลเนี่ยต่อให้แบบเออตัวเองจะแบบไม่ได้อยู่ในสภาพที่พร้อมเนาะแต่การที่จู่ๆจะมีผู้ชายคนนึงเดินมาขอลูกสาวแต่งงานดื้อๆเลยเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบแปลกๆใช่ไหมครับดังนั้นตอนแรกเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของซาบิลไม่เห็นด้วยเลยครับคัดค้านในการแต่งงานใหม่ของลูกสาวคนนี้เป็นอย่างมากและที่สำคัญเลยเนี่ยนอกจากว่าอาเมดจะแปลกๆมาขอลูกสาวแบบโอ้โหอยู่ๆก็เดินมาขอเนี่ยที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือซาบิลคนนี้เป็นเสาหลักของครอบครัวเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับคือถ้าเกิดเธอแต่งงานแล้วก็ไปอยู่กับอาเมดเนี่ยแน่นอนว่าสมาชิกทุกคนในครอบครัวแย่แน่ๆครับ อย่างไรก็ตามอาเมดก็พยายามตื้อเนาะตื้อเนี่ยพยายามที่จะขอและเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากจะแต่งงานกับซาบิลจริงๆนะและที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวเขาจะสามารถหาคนมาดูแลทุกคนในครอบครัวแทนซาบิลให้ได้ สิ่งที่อาเมดนำเสนอคืออะไรรู้ไหมครับสิ่งที่เขานำเสนอก็คืออาเมดบอกว่าเนี่ยผมมีลูกสาวคนหนึ่งนะอายุสิบสามปีแล้วเธอเนี่ยชื่อว่าไซมาเดี๋ยวยังไงจะยกไซมาเนี่ยแต่งงานกับรามซานน้องชายของซาบิลให้เลย และก็ลูกสาวคนนี้แหละที่ชื่อว่าไซมาคนเนี้ยจะคอยดูแลทุกคนแทนซาบิลเอง คือมันเป็นอะไรที่พี่แอมมองแล้วโหดร้ายมากๆเลยนะครับคือตัวอาเมดเนี่ยเขาไม่แม้แต่จะกลับไปถามลูกสาวคนนี้แม้แต่คำเดียวครับว่าเธอเนี่ยเต็มใจจะแต่งงานไหม ลูกสาววัยสิบสามปีของอาเมดจะต้องไปแต่งงานกับผู้ชายที่เธอเนี่ยไม่รู้จักด้วยซ้ำไปแถมยังมีอายุมากกว่าเธอถึงยี่สิบสามปี และงานแต่งงานระหว่างไซมากับรามซานครับสุดท้ายก็ถูกจัดขึ้นจริงๆและถูกจัดขึ้นในเวลาไม่กี่วันหลังจากนั้นด้วยซ้ำ ตามรายงานก็คือไซมาเนี่ยเธอไม่เคยแม้แต่จะตั้งคำถามกับการตัดสินใจของคุณพ่อเธอเลยครับดูเหมือนว่าอาเมดเนี่ยอยากจะให้ไซมาทำอะไรลูกสาวคนนี้ก็ยอมที่จะทำให้พ่อเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างขอเพียงแค่พ่อเนี่ยสั่งมาเท่านั้นเอง ในวันที่จัดงานแต่งงานครับรามซานเนี่ยต้องบอกว่าพอเขาได้เห็นไซมาคนที่เป็นเจ้าสาวเป็นครั้งแรกเนี่ยด้วยความที่จิตใจของเขาอย่างที่แบมบอกไปเนาะจิตใจของเขาเป็นเด็กเนื่องจากปัญหาความบกพร่องทางพัฒนาการทางด้านสมองเนี่ยตอนนั้นรามซานเนี่ยโอ้โหกระโดดเย้งเย้งปรบมือดีใจครับเหมือนกับเด็กคนหนึ่งเนี่ยได้ของเล่นเลยก็ว่าได้เขาเนี่ยเอานิ้วไปนับอายุของไซมาครับนั่นก็คือสิบสามปีจากนั้นก็เอานิ้วเนี่ยไปชี้อยู่ที่ไซมาหลายต่อหลายรอบเลยซึ่งตอนนั้นเนี่ยความรู้สึกมันช่างแตกต่างกับไซมาอย่างสิ้นเชิง การที่เด็กสาวอายุ สิบสาม ปีอย่างไซมา ซึ่งตอนนั้นเธอควรจะอยู่ในวัยที่อยู่ในโรงเรียนใช่ไหมครับ อยู่กับเพื่อนๆ กำลังเรียนหนังสือ หรือว่ามีชีวิตเพื่อเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ตอนนั้นเธอกลับต้องใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรับผิดชอบแบบผู้ใหญ่ครับ ต้องดูแลครอบครัวครอบครัวหนึ่งตั้งแต่เธออายุยังน้อย ทั้งเรื่องปากท้องเนาะ ไปจนถึงเรื่องงานบ้านต่างๆ ที่เธอก็ต้องทำเองอาจจะมีลูกติดของซาบิลคนหนึ่งเนาะที่มาช่วย เพราะว่าซาบิลอย่างที่พี่แฮมบอกไปว่าเธอมีลูกสาวติดด้วย คือลูกติดของซาบิลก็มาช่วยแหละครับ ช่วยไซมาทำงาน แต่สุดท้ายเด็กผู้หญิงสองคนเนี่ยที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นทั้งคู่ มันก็ยังหนักหนาสำหรับพวกเธอมากอยู่ดี ปรากฏว่าไม่กี่เดือนหลังจากที่แต่งงานเนี่ยไซมาในอายุ สิบสาม ปี ก็ตั้งครรภ์ครับ ท้องลูกคนแรก อย่างไรก็ตามเนื่องจากการที่เธอเนี่ยต้องทำงานอย่างหนักตลอดทั้งวัน แล้วก็ขาดการพักผ่อนที่เพียงพอ สุดท้ายเรื่องน่าเศร้าก็เกิดขึ้นครับ นั่นก็คือไซมาเนี่ยเธอแท้งลูกเนาะ ทั้งนั้นที่เธอเนี่ยอุ้มท้องมาได้ถึง ห้า เดือนแล้ว ในตอนนั้นเนี่ยรอมซานครับ เขาก็อยู่ใน environment หรือว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกับอาเมดเลย นั่นหมายความว่าต่อให้เขาเนี่ยมีความบกพร่องทางด้านพัฒนาการแต่เขาก็ถูกหล่อหลอมเรื่องของการให้กำเนิดบุตรชายเหมือนกับชาวบ้านทุกคนแถวๆนั้นด้วย ดังนั้นพอสูญเสียลูกคนแรกไปแล้ว รอมซานก็บังคับครับ บังคับให้ไซมาเนี่ยกินยาเพื่อให้ร่างกายของเธอเนี่ยตั้งครรภ์ได้ง่ายขึ้น วันเวลาผ่านไปดูเหมือนจะจบลงแบบนั้นครับ จนกระทั่งจู่ๆเนี่ยอาเมดนะครับ อาเมดก็คือคนพ่อเนาะที่ว่าไปแต่งงานใหม่แล้วยกลูกสาวให้เนี่ยก็ดันไปมีเรื่องกับญาติคนหนึ่งอย่างหนัก ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นข้อพิพาทที่ยาวนานมากๆ สุดท้ายข้อพิพาทดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถที่จะหาข้อยุติลงได้ ทั้งคู่ไม่สามารถที่จะหาข้อตกลงได้ ดังนั้นแล้วครับ ญาติของอาเมดคนนี้ก็เลยแก้แค้นโดยการไปร้องเรียนหรือว่าไปฟ้องเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย ว่าเนี่ยรู้ไหมญาติของผมคนที่ผมทะเลาะกันอยู่เนี่ยได้เอาลูกสาวอายุ สิบสาม ปีเนี่ยไปแต่งงาน ซึ่งเอาจริงๆเด็กอายุ สิบสาม ปีแต่งงานนี่ถือว่ายังเป็นการพรากผู้เยาว์นะครับ โดยจุดมุ่งหมายทั้งหมดเนี่ยที่ไปฟ้องตำรวจเพื่อแก้แค้นล้วนๆเลยครับ แก้แค้นกับสิ่งที่เขาเนี่ยทะเลาะกับอาเมดมา แน่นอนว่าพอเรื่องไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ทำให้อาเมดเนี่ยถูกจับทันที ก่อนที่จะถูกตัดสินจำคุกครับ ไม่ได้จำคุกแค่อาเมดเนาะ แต่ว่ารัมซานเนี่ยคนที่เป็นแบบผู้ชายที่พี่แฮมบอกว่าเขาเป็นใบ้แล้วก็มีพัฒนาการทางด้านสมองที่ผิดปกติเนี่ยถูกจับไปด้วยครับ ในฐานะที่ไปแต่งงานกับเด็กอายุ สิบส สาม อย่างไรก็ตามเนี่ยอาเมดในตอนนั้นก็พยายามอ้างนะว่าเฮ้ยจริงๆไม่ใช่หรอกตอนที่แต่งงานเนี่ยตอนนั้นไซมาลูกสาวของเขาเนี่ยอายุสิบหกปีแล้วคือพี่แอมต้องบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับตอนที่ญาติของอาเมดไปฟ้องกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเวลามันผ่านไปหลายปีแล้วดังนั้นการที่จะย้อนกลับไปเนาะว่าสุดท้ายแล้วไซมาไปแต่งงานตอนอายุสิบสามหรือว่าสิบหกตามที่อาเมดโกหกเนี่ยค่อนข้างยากกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันแต่ถึงกระนั้นครับในตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็ยังนำตัวทั้งสองคนเนี่ยไปคุมขังเอาไว้ในคุกเอาไว้ก่อนจนเวลาผ่านไปอีกไม่กี่วันก็มีการพิจารณาคดีนี้ในชั้นศาลขึ้น ตอนนั้นได้มีการเชิญตัวไซมามาให้การในศาลด้วยครับโดยเธอเนี่ยขึ้นกล่าวในชั้นศาลว่าสิ่งที่อาเมดพ่อของเธอพูดนั้น เป็นความจริงครับเธอบอกว่าเธอเนี่ยแต่งงานตอนที่เธอเนี่ยมีอายุได้สิบหกปีแล้วจริงๆนอกจากนี้อาเมดยังได้ขึ้นพูดในชั้นศาลด้วยคำพูดที่ค่อนข้างจะมุ่งไปทางการผสมผสานระหว่างคำสอนของสังคมแล้วก็หลักของศาสนาที่ตัวเองนับถือเขาอ้างว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบของผู้ปกครองในศาสนาอิสลามนะที่จะต้องยกลูกสาวให้กับใครคนใดคนหนึ่งที่เหมาะสมเมื่อเธอเนี่ยบรรลุนิติภาวะแล้ว ดังนั้นการที่เขายกไซมาให้กับรัมซานเนี่ยเอาจริงๆมันก็เป็นแค่การปฏิบัติตามศาสนาของเขาเท่านั้นเองมันไม่ได้เป็นการพรากผู้เยาว์หรือว่าเป็นความผิดอะไรเลย ไม่พอครับอาเมดยังคงยืนกรานเนาะโดยอ้างอีกว่าการแต่งงานของไซมากับรอมซานเนี่ยเอาจริงๆมันเกิดขึ้นจากความประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าและก็จะไม่มีอะไรหยุดยั้งในสิ่งที่เกิดขึ้นได้ด้วยครับเขายังบอกกับผู้พิพากษาอีกว่าสิ่งนี้มันคือธรรมเนียมปฏิบัติทางวัฒนธรรมในการแลกเปลี่ยนเจ้าสาวกับเจ้าสาวครับซึ่งมันเกิดขึ้นได้ในท้องถิ่นที่เขาอาศัยอยู่หรือพูดง่ายๆก็คืออาเมดเขาบอกว่าเนี่ยเขาต้องแลกไซมาให้ไปเป็นเจ้าสาวของรัมซานซึ่งเขาก็จะได้มาซึ่งเจ้าสาวเหมือนกันเนาะเป็นเจ้าสาวคนใหม่ของเขานั่นก็คือซาบิวนั่นเองสิ่งนี้มันก็เรียกว่าเป็นธรรมเนียมเจ้าสาวแลกเจ้าสาวครับดังนั้นอาเมดก็เลยยืนยันอย่างหนักแน่นเลยว่าการแลกเปลี่ยนครั้งนี้มันก็คือข้อตกลงที่ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายแต่อย่างใดและเขาเนี่ยทำไมจะต้องติดคุกด้วย มีการนำตัวจันนัทครับเพื่อนๆจำจันนัทได้ใช่ไหมภรรยาคนแรกของอาเมดครับมาขึ้นให้การในชั้นศาลด้วยคือศาลก็มีการสอบถามจันนัทด้วยนี่แหละครับว่าเนี่ยอาเมดไปแบบมีชู้ไปคบหาผู้หญิงคนอื่นไปแต่งงานซ้อนหรือเปล่าปรากฏว่าจันนัทเนี่ยได้ให้การในชั้นศาลว่าอาเมดเนี่ยเขาได้รับอนุญาตให้แต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นจากฉันเองเขามีสิทธิ์ที่จะพิจารณาแต่งงานอีกครั้งได้เพื่อที่จะมีลูกชายเนาะในเมื่อฉันเนี่ยมีไม่ได้ ดังนั้นจากคำกล่าวของจันนัทก็ดูเหมือนว่าเธอไม่ได้มีความคิดเห็นว่าอาเมดเนี่ยผิดอะไรครับพอผลออกมาแบบนี้ศาลและอัยการก็เลยไม่สามารถที่จะตัดสินเอาผิดอะไรอาเมดได้หลักๆก็เพราะว่าผู้เสียหายทั้งสองคนอย่างไซมานแล้วก็จันนัทเนี่ยต่างสนับสนุนครับต่างเห็นพ้องว่าสิ่งที่อาเมด กระทำนั้นยังคงเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับสุดท้ายคดีนี้มันก็เลยปิดตัวลงไปโดยที่ไม่มีใครจะต้องรับโทษอะไร แต่ต้องบอกว่ากรณีแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ในบางพื้นที่ของประเทศปากีสถานครับทุกวันนี้ยังมีผู้หญิงอีกหลายๆคนเลยเนาะถูกแลกเปลี่ยนไม่ใช่แบบเจ้าสาวแลกเปลี่ยนเจ้าสาวด้วยครับเพื่อนๆแต่ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยถูกแลกเปลี่ยนกับสิ่งของบางอย่างเช่นเงินหรือว่าข้อตกลงบางอย่างโดยที่เราเนี่ยไม่รู้ได้เลยเนาะว่าลึกๆแล้วพวกเธอเนี่ยเต็มใจหรือไม่ และคดีนี้หรือว่าเรื่องราวนี้ก็ปิดตัวลงไปอย่างน่าเศร้าอีกเช่นเคยครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าบางพื้นที่ในโลกใบนี้ยังคงมีความเป็นปิตาธิปไตยนะครับหรือว่าสังคมของชายเป็นใหญ่อยู่เนาะแต่ต้องบอกเลยว่าโลกของเราตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะมากๆแล้วครับในหลายๆพื้นที่ก็ไม่ได้ยอมรับวิธีการแบบนั้นแล้วแล้วก็มองว่าไม่ว่าคนจะอยู่ในเพศไหนครับไม่ใช่แค่ผู้ชายผู้หญิงเนาะแต่ว่า แอล จี บี ที พลัส เนี่ยทุกๆคนก็คือมนุษย์เหมือนกันทุกๆคนสามารถที่จะเป็นคนดีแล้วก็พัฒนาสังคมได้เช่นเดียวกันทุกๆความคิดเห็นเนี่ยมันไม่ได้มีความแบบโดดเด่นหรือว่าด้อยกว่าใครเนาะเราสามารถพิสูจน์ความสามารถของตัวเราเองได้ด้วยตัวเราเองครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเพศเลยเช่นเดียวกันวันนี้พี่แฮมก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยสร้างความตระหนักรู้ให้กับตัวเราเองเนาะแล้วก็รวมไปถึงคนรอบข้างด้วยว่าเรื่องของเพศเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติเนี่ยกำหนดมาให้เราใช่ไหมครับเราเกิดมาเนี่ยบางทีธรรมชาติก็อะโครโมโซม เอ็กซ์ วาย ของคุณแม่เนี่ยก็บอกแล้วว่าให้เราเป็นผู้ชายหรือว่าเราเป็นผู้หญิงแต่สุดท้ายแล้วอิสระในการเลือกเพศเลือกความคิดหรือว่าเลือกการกระทำเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรานะครับไม่ได้อยู่ที่คนอื่นเลยดังนั้นไม่ว่าเราจะเกิดในเพศสภาพใดครับสุดท้ายแล้วพี่แฮมยังเชื่อว่าเรายังสามารถที่จะเลือกในสิ่งที่เราอยากจะเป็นได้ขอเพียงแค่อย่างเดียวเลยเนาะว่าเราเนี่ยยังคงเป็นคนดีครับยังไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นยังยึดมั่นในศีลธรรมแล้วก็ตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆให้กับสังคมดังนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ในเพศสภาพไหนหรือว่าเราจะเป็นคนแบบไหนก็ตามขอแค่สิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งดีๆแค่นี้ก็เพียงพอแล้วล่ะครับยังไงพี่แฮมก็ฝากไว้ด้วยเนาะถือว่าเป็นเกร็ดความรู้แล้วกันทำให้เราเนี่ยมองเห็นโลกได้กว้างๆแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจว่าในบางพื้นที่สังคมก็ยังเป็นอย่างนี้และก็ได้แต่หวังครับว่าสักวันหนึ่งโลกจะเปิดขึ้นแล้วก็ทำให้ ทุกๆเพศสภาพเนี่ยมีความเท่าเทียมกันมากกว่านี้นะครับเพียงก็ฝากเอาไว้ด้วยใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้ครับยังพอมีประโยชน์เนาะเพื่อนๆสามารถที่จะแชร์ให้กับคนอื่นฟังได้สามารถที่จะกดไลค์ได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกับพี่แฮมก็ได้ไม่ว่าจะถามสารทุกข์สุขดิบหรือว่าจะพูดคุยเรื่องราวใดๆเนี่ยพูดคุยกับพี่แฮมได้เลยนะครับและถ้าเกิดใครอยากเติมกำลังใจเป็นพิเศษก็เหมือนเดิมครับกด Super Thanks ได้นะครับที่เป็นรูปหัวใจหรือว่าเข้ามาเป็นสมาชิกช่องของพี่แฮมได้เช่นเดียวกันเฉพาะคนที่สะดวกนะครับส่วนใครที่ไม่สะดวกเหมือนเดิมครับมาเจอกันแบบนี้ทุกๆครั้งไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยพี่แฮมจะพยายามหาเวลามาทำคดีที่อยากเล่าให้ได้แม้ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าโหตัวแตกจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำกิจกรรมต่างๆนานาเพื่อสังคมเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวเยอะไปหมดเลยครับแต่สุดท้ายนี่คือสิ่งที่พี่แฮมรักแล้วก็ยังอยากจะทำต่อไปจริงๆดังนั้นฝากเพื่อนๆรักรายการนี้แล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งพี่แฮมไปไหนนะครับดูแลตัวเองดีๆและเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้พี่แฮมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ